สงสัยน้ำแข็งสีขาวๆที่เกาะอยู่ในช่องฟรีซที่เป็นก้อนหิมะขาวๆนั่นมันมาได้ยังไง สวัสดีครับ กลับมาพบกับจอร์ดคนดีคนเดิม ที่ชอบเสือกแบบมีสาระเพื่อนำมาฝากทุกคนกับ EP วันนี้ เรื่องทำไมช่องฟรีซถึงมีก้อนน้ำแข็งสีขาว จอร์ดได้สาระแหน เอ้ย ได้สาระมาว่า เหตุผลหลักๆ ที่ช่องฟรีซมีน้ำแข็งเกาะเยอะคือ อากาศชื้นเข้าไปในช่องแช่แข็งบ่อย คือเปิดปีกบ่อยเพียงแค่ 5 นาทีก็ตาม หรือมากกว่านั้น เพราะแม่จอร์ดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้น เผื่อว่าจะได้ใช้มัน แม้ว่ามะนาวครึ่งซีกที่ฝาตู้เย็นจะเหี่ยวไปแล้วก็ตาม <laughs> ยิ่งเปิดนาน ความชื้นในอากาศก็เข้าไปเจอความเย็น เลยกลายร่างเป็นน้ำแข็งเกาะเพดาน ตู้ก็เลยกลายเป็นถ้ำเอเวอเรสต์ไปเลย เก็บของแบบมีไอน้ำเยอะ เช่นใส่ของเปียกๆ หรืออาหารยังไม่แห้งสนิทเข้าไป น้ำในของพวกนี้ระเหยออกมา แล้วเกาะผนังกลายเป็นน้ำแข็ง ซีลยางประตูตู้เย็น รั่วหรือปิดไม่สนิท ตู้เย็นรุ่นเก่าที่ไม่มีระบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัติ แล้วจะแก้ยังไงดี ถ้ามีน้ำแข็งหนาเป็นกำแพง ให้ถอดปลั๊กทิ้งไว้ แล้วเปิดประตูช่องฟรีซรอให้ละลาย อย่าเอามีดจิ้ม เดี๋ยวแทงโดนท่อน้ำยาเย็น จะร้องไห้หนักกว่าหั่นหัวหอมก็คราวนี้ล่ะ ตรวจสอบยางขอบประตูว่ารั่วหรือเปล่า สรุปแบบมีสาระกับจอร์ดจอร์ดคือน้ำแข็งมันเกาะเพราะอากาศชื้นเข้าไป แล้วมันเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็ง แก้ได้ด้วยการไม่เปิดบ่อย ปิดให้สนิท ถอดปลั๊กแล้วเคลียร์น้ำแข็งบ้าง จะได้ไม่ต้องเอาค้อนทุบตู้แบบบ้าคลั่งนะครับ ว่าแต่ระหว่างรอจอร์ดไปทุบ เอ้ย ไปชักปลั๊กละลายน้ำแข็ง ทุกคนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดให้หัวใจจอร์ดด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดู ใครไม่กดขอให้น้ำแข็งเกาะเต็มช่องฟรีซเลยนะครับ บายครับ